ข้าวเหนียวร้อนๆเลยทุกคนวันนี้กินข้าวเหนียวกันนะจ๊ะ น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาร้าพริกสดนะจ๊ะ ต่อไปก็นี่เลยทุกคน ยำ ยำกากหมูเนาะ อันนี้ใช้กระทะนี่ไม่เป็นไรนะน้ำตาลไปนิดนึง น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลานะทุกคนนะ หอมซอยต้นหอมผักชีซอยนะคะ แล้วก็หอมแดง พริก มะนาวสดๆบีบไปเลย เขา ชิมรสชาติสักหน่อย อืมจี๊ดจ๊าด สักหน่อย เปรี้ยวอีกหน่อย ขอมะนาวอีกนิดนึงนะทุกคนนะ จอมชอบ เปรี้ยวๆจี๊ดๆเลย ยำเนาะต้องแบบว่ารสชาติจัดๆ ไปนิดนึงโอเคเลย คลุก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  อ่าใส่กากหมูลงไปเลย โอเค นี่ทุกคน ยำกากหมูของจอมมานะคะมากินด้วยกันจ้ะ โอ้ยกับแกล้มก็ดีนะกับข้าวก็เลิศทุกคนนี่ เสร็จแล้วนะทุกคนเสร็จแล้วมากินข้าวกับจอมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ โอ้ยโอ้ยข้าวเหนียวนุ่มไหม
อืมข้าวเหนียวอร่อย นุ่ม
นี่ น้ำพริกปลาร้าโอ้
ยำกากหมู
ยำกากหมูนี่ทุกคนมา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเลย ลุย เอ้าลุย
ลุย
<laughs> เสียงเพลงมาแล้วลุยก่อน เร็วๆต้องคุยดังๆให้กบเสียงเพลงไว้
เอาไหมเนี่ย
แม่เอาอันนี้เอาอันนี้ไง
นั่นไง
เอาอันนี้นะ ไม่เป็นไร มันต้องใช้สั้น
อืมเขามีสองอัน
นี่เลย นี่ นี่ทุกคน อื้อหือ
เดี๋ยวไปจิ้มข้าวเหนียว ไปจิ้มข้าวเหนียว อืม
น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าพริกสดนะทุกคนนะ
อืมยำกากหมู
อืม อร่อยนะยำกากหมู
อร่อยมาก อร่อย อืม
นี่ยำกากหมู
ได้น้ำมันอย่างเยอะอะ
ได้น้ำมันลิตรครึ่ง
อืม ขยันนุ่ม เอาไว้ตัก
ปิด ก็ปิด มันแห้ง อร่อยดี
อืม
เยอะ
ยำกากหมูอร่อยมาก
อืมแซ่บอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
มันนานกินอร่อยดี
อืมใช่ โอ๊ยติดมือ
จุ่มจุ่มจุ่ม
อืม อืมติดมือ ขออนุญาตนะจ๊ะ จับมันหมูนิดนึง เธอตักข้าวเหนียวพี่หน่อย อืมไปตักเดี๋ยวข้าวเหนียวเสียเนาะ
ใช่
ชอบแบบนี้ กินยังไง กินข้าวเหนียวติดมือ
อร่อยดีกินข้าวเหนียวติดมือ เกี่ยวไหม
รีบกินทุกคน เสียงเพลงมา ไม่รู้จะเข้าไปหรือเปล่า ถ้าเสียงเพลงเข้าไปก็ ต้องขออนุญาตพากเอาอีกเนาะ
อืม ทุกวันเลยอะเรื่องนี้
<laughs> มีงาน กินเยอะนะเหลือไม่อร่อยแล้วนะเหี่ยว นิ่มไม่กรอบ
อืม
อืม
อร่อยมากๆ อืม รถไฟ
อืมเสียงรถ
เร็วมาก
อืมแค่นี้ก็อิ่มแล้วอ่ะ
อืม
อิ่ม
ข้าวเหนียวจะกินไม่หมดเลย
ใช่ โอเคนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ